สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูชื่อนางสาว thanwarat สังข์คำหรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูถัง เด็กๆจำคุณครูได้ไหมคะ <laughs> เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องการรับประทานอาหาร เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังเอ่ย เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันแล้ว ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆ คุณครูมีบทคล้องจองมาให้เด็กๆท่องด้วย เด็กๆ อยากท่องไหมคะ ถ้าเด็กๆ อยากจะท่อง เด็กๆ ต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะ เด็กๆ จะได้ท่องได้ บทคล้องจอง คำพิจารณาอาหาร เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้ฟังหนึ่งรอบ เด็กๆ ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ คำพิจารณาอาหาร ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำๆ เด็กๆ คะฟังแล้วเด็กๆ อยากจะท่องไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณนั้นเด็กๆ ต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะ คุณครูจะท่องให้เด็กฟังทีละ1วรรค เด็กๆ ท่องตามคุณครูนะคะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆท่องตามคุณครูได้เก่งมาก แสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูใช่ไหมคะ นั้นเรามาท่องพร้อมกันดีไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะนับ 1 2 3 แล้วเด็กๆท่องพร้อมกับคุณครูนะคะ 1 2 3 ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆท่องพร้อมกับคุณครูได้แล้ว เด็กๆคะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง เราควรกินทิ้งกินขว้างไหมคะ ไม่ควรใช่ไหมคะ เราได้กินข้าว เราได้กินอาหาร นั่นทำให้เราอิ่มท้อง เด็กๆต้อง รับประทานอาหารให้หมดทุกมื้อเลยนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูจะมาสอนในเรื่องการรับประทานอาหาร เด็กๆ ไปดูกันดีกว่าว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่ง สิ่งที่ใช้ในการรับประทานอาหาร เด็กๆ คะ เด็กๆ ใช้อะไรในการรับประทานอาหารบ้างคะ เราไปรู้จักกันเลยดีกว่าว่าเราใช้อะไรในการรับประทานอาหาร โอ้เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆเคยเห็นหรือเปล่า นี่ก็คือ ช้อนส้อม อ่านตามคุณครูค่ะ ช้อนส้อม ช้อนเห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะแบนๆ แต่ส้อมจะเป็น เหล็กเป็นซี่ๆไว้จิ้มอาหารนะคะ ช้อนส้อมนะคะ เด็กๆเราใช้ในการรับประทานอาหาร ใช้ตักอาหารเข้าปากของเรา ใช่ไหมคะเด็กๆเราไปดูกันต่อไปดีกว่า โอ้เด็กๆ อันนี้เคยเห็นไหมคะ เขาเรียกว่า ตะเกียบ อ่านตามคุณครูนะคะ ตะเกียบ เด็กๆใช้ตะเกียบทำอะไรบ้างเอ่ย ไหน ใครเคยใช้ตะเกียบบ้างคะเด็กๆ โอ้เต็มเลย เราใช้ตะเกียบในการคีบเส้นต่างๆ อย่างเช่น เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นสปาเกตตี้ หรือเราใช้คีบอาหารจำพวกที่มีความแข็งก็ได้นะคะ เด็กๆ เช่นของทอด เด็กๆคนไหนใช้ตะเกียบเป็นบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป โอ้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ โอ้เป็นรูปกลมๆ จานแบนๆ อันนี้เรียกว่า จาน อ่านตามคุณครูนะคะ จาน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ จานนะคะ เด็กๆ เราใช้เป็นภาชนะในการใส่อาหาร ใส่ข้าวไว้ ให้เราไว้รับประทานกันนะคะ อันต่อมา โอ้เด็กๆเป็นทรงกลมๆมีก้น ลึกๆเขาเรียกว่าถ้วยชามอ่านตามคุณครูนะคะถ้วยชาม ถ้วยชามนะคะเด็กๆเรา เป็นภาชนะไว้ใส่อาหารเช่นกันเหมือนกับจานแต่ถ้วยชามเนี่ยเราไว้ใส่จำพวกที่มีน้ำเยอะๆอย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยว น้ำซุป แกงจืดไหนคะเด็กๆใครคนไหนเด็กคนไหนชอบทานแกงจืดกันบ้างเอ่ย ถ้าเราใส่แกงจืดหรือน้ำซุปเนี่ยใส่ในจานมันจะเป็นยังไงคะเด็กๆมันจะหกเลอะเทอะใช่ไหมคะเพราะจานมันแบนมันกักเก็บน้ำซุปไว้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเรากินพวกอาหารที่มีน้ำเราต้องใส่ถ้วยชาม เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เห็นไหมคะเด็กๆอันนี้คือแก้วน้ำอ่านตามคุณครูนะคะแก้วน้ำ แก้วน้ำนะคะเด็กๆเป็นภาชนะที่ไว้ใส่เครื่องดื่มให้เด็กๆได้ดื่มกันไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำหวาน น้ำอัดลมที่เด็กๆชอบแต่เราควรรับประทานอาหารน้ำขอโทษค่ะเราควรดื่มน้ำอัดลมเยอะไหมคะ ไม่ควรใช่ไหมคะได้ทางที่ดีเราต้องกินน้ำ เปล่าจะเป็น ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเด็กๆเรื่องต่อมา เรารู้สิ่งที่ ใช้รับประทานอาหารกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะ ช้อนส้อมตะเกียบ จานชามและอะไรไว้ดื่มน้ำคะแก้วน้ำต่อมาคุณครูจะสอนเรื่องอะไรอีกนะ มารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหารหรือสิ่งที่เราควรและไม่ควรทำเวลารับประทานอาหารนะคะเด็กๆ เราไปดูกันดีกว่า เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นครอบครัวนั่งรับประทานอาหารกันอยู่ใช่ไหมคะ 1นะคะนั่งรับประทานอาหารให้เรียบร้อย เวลาเรารับประทานอาหารเราจะเล่น ในเวลารับประทานอาหารได้ไหมคะ เราต้องนั่งรับประทานอาหารให้เรียบร้อยใช่ไหมคะเด็กๆ 2ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง ถ้าเราเคี้ยวอาหารเสียงดังมันจะดูดีไหมคะ ไม่ดีเลย เด็กๆต้องค่อยๆเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ จะได้ไม่ติดคอ 3ไม่พูดเวลาเคี้ยวอาหาร ถ้าเด็กๆพูดในเวลากำลังเคี้ยวอาหารอยู่เนี่ย อาหารจะกระเด็นไปโดนคนอื่นใช่ไหมคะ มันดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีเลยค่ะ จะทำให้คนอื่นเลอะเทอะไปด้วย ถ้านั้นเวลาเรารับประทานอาหาร เราจะพูดเวลารับประทานอาหารได้ไหมคะ ไม่ได้เด็กๆ มาดูกันดีกว่า ในภาพนี้มีอะไรบ้าง เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะ จาน ช้อน ส้อม โอ้เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็สอนสิ่งที่ควรและไม่ควรในการรับประทานอาหารด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆ เวลารับประทานอาหารเด็กๆต้องนั่งให้เรียบร้อย ไม่พูดจาเวลาเคี้ยวอาหาร ไม่กินมูมมาม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วสิ่งที่เราใช้ตักอาหารมีอะไรบ้างคะนะคะเด็กๆ ช้อน ส้อม แล้วก็ตะเกียบ แล้วสิ่งที่เราใช้ใส่เครื่องดื่มล่ะ แก้วน้ำนั่นเอง แล้วภาชนะที่ไว้ใส่ข้าว จาน แล้วมีอะไรอีกอันนึงนะคะเด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูคิดได้ไหมเอ่ย ไว้ใส่น้ำซุปนะคะเด็กๆ ถ้วยชามนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจ๋า คุณครูเนี่ยอยากรู้ว่าเวลารับประทานอาหาร เด็กๆไม่ควรทำอย่างไรบ้าง ให้พ่อแม่ผู้ปกครองอัดคลิปเด็กๆมาให้คุณครูได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะเด็กๆ คุณครูจะรอฟังว่าเด็กๆจะบอกคุณครูว่าเวลารับประทานอาหารเด็กๆไม่ควรทำอย่างไร แล้วคุณครูจะรอเด็กดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ